บทที่ 7 ร่องรอยของเจ้าของเดิม แพรตัวสั่นเทาหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอกเธอจ้องมอง เส้นผมที่กำลังงอกกลับมาช้าๆราวกับมีชีวิตหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่มัน อะไรกันแน่ เธอพยายามควบคุมสติก่อนจะรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหามีนอีกครั้ง มีน ฉันกำจัดมันไม่ได้ ฉันโยนทิ้งไปแล้ว แต่มันกลับมาเองแล้วเมื่อกี้ฉันลองใช้กรรไกรตัดแต่มันกรีดร้องแล้วผมก็งอกกลับมาอีก มีนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แพร ฉันว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะแกต้องหาที่มาของวิกผมนี่ แพรนิ่งคิดก่อนจะพยักหน้าช้าๆใช่แล้ว ถ้าเธอรู้ว่าวิกผมนี้มาจากไหน หรือเป็นของใครเธออาจจะหาทางกำจัดมันได้ เธอเปิดกระเป๋าค้นหานามบัตรของร้านที่เธอซื้อมาวันก่อน แต่เมื่อเธอหยิบมันขึ้นมาหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ชื่อร้าน จางหายไปแล้ว เธอมั่นใจว่ามันเคยมีที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ แต่ตอนนี้กลับมีเพียงกระดาษสีขาวเปล่าๆ เหลือเพียงร่องรอยหมึกจางๆเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ เธอพึมพำ แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าตอนที่เธอไปร้านนั้น เธอถ่ายรูปตัวเองลองใส่วิกผมแล้วโพสต์ลงสตอรี่อินสตาแกรม เธอรีบเปิดโทรศัพท์เข้าไปดูสตอรี่เก่าของตัวเองและใช่ ในรูปมีภาพเธอยืนอยู่หน้าร้านและมีป้ายชื่อร้านอยู่ข้างหลัง เธอซูมเข้าไปดูชื่อร้าน ร้านวิกผม ผมของผู้จากไป เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างคำว่า ผู้จากไปทำให้เธอรู้สึกสะท้อนใจ อย่าบอกนะว่า วิกผมนี้ทำมาจาก ผมของคนตาย เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง มันเป็นของฉัน คืนมันมา แพรตัวแข็งทื่อนี่ มันไม่ใช่แค่วิกผมธรรมดา มันเป็นเส้นผมที่เคยอยู่บนศีรษะของใครบางคน และเจ้าของเดิมของมัน ยังไม่จากไปไหน บทที่ 8 เส้นทางสู่ความจริง แพรเริ่มหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ความจริงที่เธอเพิ่งค้นพบทำให้ร่างกายของเธอเย็นเฉียบ วิกผมนี้ทำจากผมของคนตาย เสียงกระซิบที่ดังแผ่วๆอยู่รอบตัวทำให้เธอแทบเป็นบ้าเธอต้องหาทางคืนมันให้เจ้าของเดิมก่อนที่อะไรจะแย่ไปกว่านี้ เธอตัดสินใจค้นหาข้อมูลของร้าน ผมของผู้จากไปในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่พบอะไรเลยไม่มีที่ตั้งไม่มีรีวิวไม่มีแม้แต่หลักฐานว่าร้านนี้เคยมีอยู่จริง มันเป็นไปไม่ได้ ฉันเพิ่งไปที่นั่นมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเอง เธอลองย้อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆของตัวเองในอินสตาแกรมรูปที่เธอถ่ายหน้าร้าน ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาราวกับมันไม่เคยมีอยู่จริง เธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา หากไม่มีทางหาร้านพบเธอจะต้องหาเจ้าของเส้นผมให้เจอ เธอรีบเปิดลิ้นชักหยิบวิกผมขึ้นมาแม้ว่าจะหวาดกลัวสุดขีด แต่เธอรู้ว่ามันอาจจะมีคำตอบอยู่ที่นี่ เธอใช้มือสั่นๆแหวกเส้นผมออกดูหวังว่าจะเจออะไรสักอย่าง และแล้วเธอก็พบมัน เศษกระดาษแผ่นเล็กๆที่เย็บติดอยู่ด้านในของฐานวิก ตัวอักษรซีดจางไปบ้างแต่เธอยังพออ่านออก ชนการวิวัฒกุล เธอขมวดคิ้วใจเต้นแรง นี่อาจเป็นชื่อของเจ้าของเส้นผม เธอรีบค้นหาในอินเทอร์เน็ตทันทีและพบข่าวเก่าข่าวหนึ่ง นักศึกษาสาวชื่อชนการวิวัฒกุลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน เมื่อเดือนที่แล้วศพถูกบริจาคให้โรงพยาบาลเพื่อการศึกษา แพรเบิกตากว้างจ้องมองวิกผมในมือ อย่าบอกนะว่า เส้นผมของเธอถูกขายมาเป็นวิก เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในมือเส้นผมในวิกขยับไหวราวกับมีชีวิต เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ คืนผมของฉัน แพรรู้แล้วว่าเธอไม่มีทางหนีจากเรื่องนี้ได้อีกต่อไป เธอต้องคืนมันให้ชนการก่อนที่มันจะสายเกินไป บทที่ 9 คืนสู่เจ้าของเดิม แพรรู้ดีว่าหากเธอไม่คืนวิกผมนี้ให้เจ้าของเดิมสิ่งที่ตามหลอกหลอนเธออาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เธอรีบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับชนการต่อและพบว่าหลุมศพของเธออยู่ที่สุสานแห่งหนึ่งในชานเมืองเธอไม่รอช้ารีบคว้ากระเป๋าห่อวิกผมด้วยผ้าขาวก่อนจะมุ่งหน้าไปที่นั่น ค่ำคืนอันเงียบสงัดแพรยืนอยู่หน้าสุสานมือของเธอเย็นเฉียบด้วยความหวาดกลัวแต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นเธอต้องคืนมันให้จบเรื่องนี้เสียที เธอเดินลึกเข้าไปจนพบป้ายหลุมศพที่สลักชื่อชนการ วิวัฒกุล สายลมเย็นพัดผ่านแพรรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังมองเธออยู่จากความมืด เธอค่อยๆคุกเข่าลงหน้าแท่นหินวางวิกผมไว้ตรงหน้าแล้วพึมพำเบาๆฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่านี่เป็นของเธอฉันคืนมันให้แล้วขอให้เธอไปสู่สุคติ ทันใดนั้นลมพัดแรงขึ้นอย่างผิดปกติหอบเอาเศษใบไม้ปลิวว่อน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังอยู่รอบตัวเธอ ขอบคุณ แพรรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่วจางลงคล้ายกับว่าดวงวิญญาณได้รับการปลดปล่อยแล้ว เธอค่อยๆลืมตาและพบว่าวิกผมที่วางไว้ ค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นขาวจมหายไปกับพื้นดิน ทุกอย่างเงียบสงบอีกครั้ง แพรยืนขึ้นถอนหายใจโล่งอกก่อนจะรีบเดินออกจากสุสาน คืนนี้ เธอรู้แล้วว่าเธอจะนอนหลับสนิทเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน เรื่องราวทั้งหมดจบลงแล้ว หรือว่ายัง เมื่อเธอกลับถึงห้องเธอเปิดไฟแล้ว เดินไปที่กระจกเครื่องแป้ง แต่แล้วเธอก็ต้องหยุดนิ่งขนลุกวาบไปทั่วร่าง ที่บนโต๊ะเครื่องแป้ง มีเส้นผมเส้นยาวสีดำตกอยู่หนึ่งเส้น